เอาองุ่นป้อนแม่จ๋าหน่อยแล้วแม่จ๋าหิวแล้วอะเนี่ยอ่ะอยู่ไหนลูกอยู่ไหนเอามาหม่ำนี่หม่ำหม่ำเอาไหนคะเอาเร็วอ่ะอ่ะน้องเด็ดนะใส่ปากแม่จ๋าเด็ดยังอ่ะเด็ดก่อนอ่ะเก่งอ่ะใส่ปากแม่จ๋าหม่ำหม่ำอ่ะอ่ะป้อนป้อนแม่จ๋าเร็วไม่เอาป้อนแม่จ๋าของแม่จ๋าหม่ำหม่ำหน่อยเร็วให้ใครหม่ำให้ใครหม่ำใครหม่ำให้แม่จ๋าหม่ำได้ไหมคะมาป้อนมาปากแม่จ๋าไม่เอาน้องแย่งแม่จ๋ากินน่ะอ่ะป้อนปากแม่จ๋าหน่อยค่ะเอาแม่จ๋าป้อนป้อนป้อนหม่ำหม่ำว้ายหกแล้วเอาใหม่สิหยิบใหม่หยิบใหม่อ่ะอยู่นี่อยู่นี่อ่ะอ่ะเอาองุ่นก่อนเร็วอ่ะอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่นี่อยู่นี่อันนี้นี่หม่ำหม่ำอุ้ยขอโทษขอโทษลูกอ่ะใส่ปากแม่จ๋าเร็วเอาหม่ำเอาหม่ำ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 หน่อยเอาไหมอืมอืมอืมเอาอีกไหมลูกอ่ะตรงนี้ตรงนี้น้องมองตั้งใจมองดีๆดูตรงไหนตรงไหนอ่ะตรงไหนคะตรงไหนอ่ะแม่นิ่งๆอ่ะอ่ะอยู่ไหนเอาองุ่นใส่ปากแม่จ๋าหน่อยเร็วอยู่ไหนอยู่ไหนลูกอ่ะอ่ะเอามาหม่ำนี่นิ้วทำหกไปเม็ดนึงอันนี้เอามาหม่ำก่อนเอามาหม่ำน้องเอามาหม่ำก่อนมาหม่ำก่อนนี่นี่นี่ทางนี้ลูกทางนี้อ่ะหม่ำหม่ำอ่ะใส่ปากแม่จ๋ากันป้อนใส่ปากแม่จ๋าหน่อยค่ะเอ้ากินมาได้ไงไม่ยอมป้อนโอ้ยอ่ะป้อนแม่จ๋าหน่อยนี่นี่อ่ะองุ่นองุ่นอยู่นี่อ่ะอันนี้อยู่ในมือน้องเอาน้องป้อนแม่มัมป้อนแม่มัมมัมให้แม่จ๋ามัมมัมก่อนอ่ะอ่ะอ่ะนี่อยู่ไหนเนี่ยน้องอ่ะสนใจเลยเอามัมมัมไหมคะมัมมัมเอามัมมัมก่อนอ่ะหยิบหยิบมัมมัมอ่ะดึงเอาใส่ปากแม่ก่อนใส่ปากแม่สิเอาใส่ปากแม่ไปมองใครขอแม่มัมมัมหน่อยค่ะไม่เอาเดี๋ยวเละลูกมัมมัมอ่ะน้องมัมใช่ไหมคะอ่ะอ่ะน้องมัมน้องมัมอยู่ไหนมัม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 อ่ะน้องมัมมัมสิคะอ่ะหยิบหยิบก่อนอ๋อหยิบมาให้แม่อ่ะน้องเอาไปนี่นี่นี่อ่ะแม่ให้น้องแม่ให้น้องมัมมัมไม่ตกมัมมัมใส่ปากใส่ปากอ้ำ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 หมานี่อ่ะเก็บให้แม่ก่อนเก็บให้แม่ก่อนเก็บให้แม่ทำไงเก็บให้แม่จ๋าทำไงคะอ่าหล่นข้างล่างข้างล่างตรงไหนหยิบมาหยิบมาหยิบมาหยิบตรงไหนหยิบมาหยิบตรงไหนคะตรงไหนน้องอยู่ตรงไหนคะหยิบให้แม่สิไม่เอาเลย
น้องคึกอะไรคะลูก คือไม่รู้ว่าคึกอะไร วันนี้ทีมงานมาถ่ายรายการที่บ้าน ทั้งชุดนอน ทั้งแม่ทั้งลูก แต่คึกอะไรไม่รู้ น้องคึกอะไรคะ บอกไม่ได้ เฮ้ย เมื่อกี้ยังคึกอยู่เลยอะคึกแบบกระโดดโลดเต้นมาก น้องคึกอะไรขนาดนั้นลูกหืมคึกอะไรคะ เออ อาจะจะอาจะอาจะอา
หากว่าเรากำลังสบายต้องปรบมือพลัน หากว่าเรากำลังสบายต้องปรบมือพลัน
แตะแตะ
หากว่าเรากำลังมีสุขหมดเรื่องทุกข์ได้
เมื่อกี้ยังคึกเลยไม่คึกแล้วเหรอลูก
อะไรกันเราต้องปรบมือพลัน
ไม่คึกแล้วเหรอคะ
เรากำลังสบายกระทืบเท้าพลันทุกข์ได้ได้ทุกสิ่งหมู่ประวิงอะไรกันเรา
ไม่คึก ตลกอะไรอะลูกบอกแม่สิ
หากว่าเรากำลังสบาย
ตลกอะไรไม่รู้
หากว่า
อ่ะยืนเลยลูกอ่ะยืนนะยืนหนึ่งสองสามอ่ะยืนเดินอ่ะยืนเอามือขึ้นอ่ะเร็วอ่ะเร็วแม่เชียร์อยู่ เก่งลูกเก่ง เก่งมาก เออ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 อ่ะเก่งลูกเก่ง เก่งเก่ง เก่งจริงๆยืนตั้งไข่ให้ได้แล้วก็เดี๋ยวค่อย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 เดินไงลูกค่อยค่อยค่อยๆเป็นค่อยๆไปไงคะเนาะเนาะโอเคไหม I love you กัน I love you กัน I love you ทำไง I love you กันแล้ว I love you กันแล้วไม่ไหนทำไง I love you ไม่ใช่ mini heart ลูก I love you ไงคะอ่ะเดินกัน
หากว่าเรากำลังสบายต้องส่งเสียงดัง หากว่าเรากำลังสบายต้องส่งเสียงดัง